นิทานชาดก เรื่อง อรรถกถามหากปิชาดก ว่าด้วยคุณธรรมของหัวหน้า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภญาตัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพระญาติ แล้วจึงตรัสเรื่องนี้ดังนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้แก่พระภิกษุทั้งหลาย เพื่อสอนเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวม ในอดีตกาลมีพญาลิงตัวหนึ่ง แข็งแรงมากกำลังเทียบเท่าช้างถึง5เชือก มีลูกน้องลิงอยู่ถึง 80,000 ตัว พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ใกล้แม่น้ำคงคา และมีต้นมะม่วงใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ผลของมันทั้งหอมและหวานจนเทวดายังอิจฉา เพื่อความปลอดภัยพญาลิงจึงสั่งลูกน้องให้กินเฉพาะผลไม้ที่อยู่บนต้น และห้ามไม่ให้ผลใดตกลงน้ำเพราะกลัวคนจะเห็นแล้วตามมาหาพวกเขา แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น มีผลมะม่วงลูกหนึ่ง ซ่อนอยู่ในรังมดแดงบนต้น ลิงทั้งหลายไม่เห็น มันร่วงลงน้ำไปจนลอยไปติดข่ายจับปลาของพระราชาเมืองพาราณสี เมื่อพระราชาได้ชิม ก็รู้สึกติดใจมาก จึงสั่งให้ทหารนำเรือแล่นทวนแม่น้ำขึ้นไปตามหาต้นมะม่วงต้นนั้น จนเจอ และเสด็จไปพักใต้ต้นไม้ พร้อมออกอุบายว่าจะล้อมหิงลิงทั้งหมดเพื่อเอาเนื้อมากินกับมะม่วง ลิงทั้งหลายตกใจมาก วิ่งมาหาพญาลิงเพื่อขอความช่วยเหลือ พญาลิงจึงตัดสินใจกระโดดจากต้นไม้ ข้ามแม่น้ำ แล้วใช้เถาวัลย์ผูกต้นไม้ไว้ ทำตัวเองเป็นสะพานให้ลูกน้องลิงปีนข้ามตัวไปสู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัย แม้จะเจ็บปวดจากการโดนเหยียบย่ำ แต่พญาลิงก็ไม่ยอมถอย ยืนหยัดเป็นทางผ่านจนลิงทุกตัวรอดพ้นจากอันตราย ทว่า ลิงตัวหนึ่งที่เคยอิจฉาพญาลิง คือเทวทัตในอดีตชาติ กลับใช้จังหวะนี้เหยียบพญาลิงแรงๆ จนกระดูกหักและบาดเจ็บหนัก เมื่อพระราชาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทรงซาบซึ้งในความเสียสละของพญาลิงมาก จึงมีรับสั่งให้ช่วยชีวิตพญาลิงไว้ และให้การดูแลอย่างดีที่สุดก่อนสิ้นใจ พญาลิงได้กล่าวเตือนพระราชาว่า คนเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่ใช้คนเพื่อประโยชน์ตน แต่ควรเสียสละเพื่อนำความสุขมาสู่ประชาชน ผู้นำควรเหมือนสะพานที่ให้คนข้ามไปยังความปลอดภัย โดยไม่ห่วงตัวเอง หลังจากพญาลิงสิ้นชีวิต พระราชาทรงจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ สร้างเจดีย์บรรจุกะโหลกพญาลิงไว้เพื่อระลึกถึง และบูชาด้วยดอกไม้ของหอมตลอดพระชนมชีพ พระองค์ดำรงตนเป็นพระราชาที่ดีตามคำสอนของพญาลิง และเมื่อสิ้นพระชนแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ผู้นำที่แท้จริงคือผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม การมีเมตตาและไม่ยึดติดในตัวตน จะทำให้ผู้อื่นปลอดภัย แม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่หากเราทำดีต่อกัน ก็เปรียบเหมือนญาติที่แท้จริง พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย แล้วทรงประชุมชาดกไว้ว่า พระราชาในครั้งนั้นได้แก่พระอานนท์ในบัดนี้ ลิงขี้อิจฉาได้แก่พระเทวทัต บริษัททั้งหลายได้แก่พุทธบริษัท ส่วนพญาลิงได้แก่เราตถาคตฉะนี้แล จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆ ไปด้วยนะครับ